More Gang มันทุกมอ ช่วง More Popular อานุภาพแห่งความหอม สนับสนุนโดย เอเวอเซนชิค Moist Cologne 3กลิ่นสลับใช้ให้ผู้ชายไม่มีเบื่อ
เรามาอยู่กับ More Gang มันทุกมอนะครับผมและนี่ก็คือ More Popular อานุภาพแห่งความหอมใช่แล้วครับผม
ช่วงนี้นะฮะเราจะมาหาสาวป๊อปนะฮะสาวที่เนื้อหอมมากที่สุดมากความสามารถของโรงเรียนนี้นะฮะ
ครับ
ใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นไปดูวิทยากันเลยดีกว่าครับ
ไปดูเลยครับ
ชอบนิ้งครับ เพราะว่าเธอน่ารักแล้วก็ยังเล่นบาสเก่งอยู่ครับ
สุดชิคประจำโรงเรียนผมชอบนิ้งครับเพราะชอบซ้อมบาสด้วยกันบ่อย
ขอยกให้นิ้งครับ เพราะว่าเธอเล่นบาสเก่งมาก
ชอบนิ้งครับเพราะตัวเล็กน่ารักใช่เลย
ชอบเล่นบาสขนาดนี้ขอเป็นห่วงได้ป่ะ
ทั้งหัวใจให้เธอคนเดียว
อยากจะชุดรักให้เธอจัง ชูตรงนี้ที่กลางใจได้ไหม
เคล็ดลับความน่ารักและความเนื้อหอมของนิ้งก็คือกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ เพราะทำให้ร่างกายของนิ้งแข็งแรง fit and firm อีกด้วยนะคะ
ทั้งเก่งทั้งน่ารักอย่างนี้ก็รับตำแหน่งเอเวอเซน Girl สาวหอมชิคที่สุดไปเลยครับ
เนื้อหอมทะลุจอเลย
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากจริงเลย แต่ว่าช่วงหน้าก็มีช่วงสนุกกว่านี้เหมือนกัน
ครับ
ไปดูแล้วครับกับ
มอไอดอล
ช่วงมอไอดอลหนุ่มๆไว้วัยรุ่น 4 step สิว stop สนับสนุนโดยหนุ่มๆไว้วัยรุ่น 4 step สิว stop ดรสมชายแอคเน่
ครับและนี่คือช่วงมอไอดอลสนับสนุนโดยดรสมชายแอคเน่หนุ่มๆไว้วัยรุ่น 4 step สิว stop ครับผม
เยี่ยมมากครับ
และนี่คือโฉมหน้าของน้องสามคนนะฮะครับที่เขาว่าแบบว่ามาดวลกันว่าจะเป็นไอดอลนะ
สัมภาษณ์หน่อยครับ
โอเคครับ
มาเลย
ชื่ออะไรฮะ
ชื่ออย่าง
ชื่อรัฐศาสตร์เรือพันธ์ครับ ชื่อเล่นชื่อกบครับ
น้องกบม.6
ม.6 ครับ
ครับผม
อันนี้เรา
ก็คณินโกศลวิทยานันท์ชื่อเล่นชื่อการ
น้องการม.6 เหมือนกัน แล้วมาดูว่าน้องเขาจะเลือกใครดีกว่า
ครับผมอยากดูมากเลย
น้องกบ
ผมเลือกใครครับ
พี่พีทครับ
พี่พี
พี่พีทครับ
ครับเอ้ยค่ะ
ตอนนี้พี่พีทร้อนไหมครับ
ก็ร้อนร้อนอยู่เหมือนกันนะฮะ
ร้อนใช่ไหมครับ
ร้อนนะทำไมอะครับ
ก็สงสัยผมคงจะให้ความอบอุ่นพี่มากเกินไป ให้ความอบอุ่นพี่มากเกินไป ให้ความอบอุ่นพี่มากเกินไป
เลือกเลยครับ
พี่โยครับผม
พี่โย
พี่โยครับพี่โยครับระวังครับพื้นลื่นครับ
ไหน
นี่ไงครับนี่ไงครับ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะไม่เห็นมีเลยอ่ะ
นี่ไงครับนี่ไง ใจผมละลายตั้งแต่เจอหน้าพี่แล้วครับใจผมละลายตั้งแต่เจอหน้าพี่แล้วครับ
ก็เก่งทั้งคู่นะฮะถ้าจะวัดอย่างนี้ก็วัดไม่ได้จริงๆเดี๋ยว
ให้เพื่อนๆวัดกัน
เราให้เพื่อนๆวัดแล้วกันเราแจกสติ๊กเกอร์ไปคนละเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
อ่ะก็ยังไงเดี๋ยวเรามา วัดกันเลยแล้วกันไป
ไปวัดกัน
ผู้ใหญ่ก็ชอบใช้บิ๊กแบ็คเหนื่อยแม่ลองกินบิ๊ก
ใครชนะ
นี่
เด็กผมป่ะ
ผมนับดูแล้ว น้องการ
เพราะฉะนั้นน้องการเป็นมอยดอลประจำโรงเรียนนี้ไปเลย
เอามงกุฎและสายสะพาย
รับมอบมงกุฎและสายสะพายไปเลยครับ ครับผมแต่ไม่ใช่แค่มงกุฎและสายสะพายเท่านั้นนะครับ gift set นะครับผมจากดรสมชายแอคเน่หนุ่มๆไว้วัยรุ่น4 step สิวสตาร์
โอเคฮะขอบคุณน้องสองคนนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่แล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้าสนุกกันต่อ More Gang มาทู่มอสักครู่เดียวครับ
กลุ่มปตท.ชวนคนไทยเทิดทูนพระคุณแม่ผ่านล้านดวงใจถวายแม่ด้วยการเชิญชวนคนไทยทั่วประเทศมาร่วมกันถ่ายทอดคำสอนของแม่ที่ประทับใจพร้อมภาพถ่ายรูปกับคุณแม่เพื่อเป็นการเชิดชูพระคุณแม่โดยจะได้รับของที่ระลึกพิเศษจากโครงการนอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ลูกๆได้จัดทำดิจิตอลโปสการ์ดด้วยตนเองเพื่อจัดส่งเป็นของขวัญพิเศษสำหรับคุณแม่ในวันที่ 12 สิงหาคมนี้พิเศษสำหรับ 5,000 ท่านแรกเราจะจัดส่งโปสการ์ดที่ลูกๆจัดทำให้คุณแม่ถึงบ้านซึ่งเป็นอีกช่องทางเพื่อสร้างความประทับใจให้มากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ผู้ร่วมกิจกรรมยังมีโอกาสร่วมลุ้นรับสิทธิพิเศษเข้าชมคอนเสิร์ตสุดประทับใจล้านดวงใจถวายแม่จากศิลปินชื่อดังมากมายโดยภายในงานจะมีการจำหน่ายเสื้อล้านดวงใจถวายแม่ในราคาตัวละ 200 บาทเพื่อนำรายได้มอบให้แก่มูลนิธิในพระบรมราชินูปถัมภ์โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยผู้สนใจสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมที่ www.millionheartforqueen.com และยังสามารถติดตามข่าวสารพูดคุยอัปเดตกิจกรรมดีๆจากโครงการผ่านช่องทาง Facebook We Love PTT
More Gang มันทุกมอ